สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่ mrt บางยี่ขันนะครับ ด้านหน้าของเราจะเป็นตลาดอินดี้นะครับ Indy Market นะทุกคนนี่เลย อยู่ติดกับรถไฟฟ้าmrt สถานีบางยี่ขันเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีแบบร้านหมูกระทะ มีร้านขายของร้านของกินอะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเดินลงไปดูด้านล่างกันนะครับทุกคน เขาก็จะเปิดช่วงเย็นนะ เดี๋ยวลองไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยติดกับรถไฟฟ้าเลยนะ ตลาดอินดี้มาร์เก็ตนะครับ แล้วก็พอหมุนมาด้านนี้นี่เป็นสถานีบางยี่ขันนะครับ อันนี้รถไฟฟ้าเนี่ย ออกประมาณประตูเนี่ยนะครับ ประตูหนึ่ง หรือประตูอะไรนะ <laughs> อ๋อประตูหนึ่งแล้วออกประตูประมาณประตูหนึ่งนะครับ นี้ตอนนี้เราเข้ามาที่ ตลาดอินดี้แล้วนะครับนี่แหละเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะทุกคน คนก็จะมาแบบว่านั่งกินข้าวนั่งกินหมูกระทะกันเยอะแยะเลย นะอยู่ฝั่งด้านนี้ก็ มีคาเฟ่อเมซอนนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น mrt นะครับ สถานีบางยี่ขันนะ เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศว่ามีอะไรบ้างนี่เขาก็จะมีร้านตัดผมมีเสื้อมีร้านขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลย ไปดูด้านนี้ดีกว่า ไปดูด้านนี้ดีกว่า เนี่ยมีร้าน ขายเครื่องประดับขายเสื้อผ้า เยอะแยะเลย อ่ะ ด้านนี้มีแบบ ร้าน พกถุงนะครับ ก็จะเป็น ร้านขายของชำร้านขายยาอะไรอย่างนี้ก็มี อ๋อนี่ โอ้ มีอะไรอีก ร้านแบบ ของ ทั่วไปนะครับ เสื้อผ้า100 บาท หน้ากากอนามัยก็มีนะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะครับ เสื้อรอย นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบบริเวณที่ไว้ ให้นั่งกินข้าวกันนะครับ ตอนเย็นนะครับมีแบบว่าเยอะแยะมากมายเลย ถ้าใครสนใจก็นั่งรถไฟฟ้ามาได้นะครับ มาใกล้ๆเอง อยู่ข้างๆรถไฟฟ้าเลยนะครับ ซอยนี้ก็จะเป็นแบบซอยของใช้อะไรอย่างนี้นะครับ เยอะแยะเลย นี่ด้านนี้ก็มี อันนี้ก็จะเป็น ซอยของกินเนาะร้านนี้เป็นร้านน้ำมะพร้าวนี่แหละร้านน้ำมะพร้าวน่ากินมาก ครับโอ้ร้านน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วุ้นมะพร้าว50 บาทน้ำมะพร้าวปั่น นี่ มี ร้านตัดผมด้วย ด้านนู้นก็มีเป็นกุ้งเผาปลาเผา เดี๋ยวลองไปดูว่า เขามีอะไรขายบ้างโอ้นี่ร้านทำเล็บก็มี น้ำอัดลม โอ้มี อันนี้ด้วย ขนมครกนะครับ ขนมครกขนมครก หมูขนมนมเนย อันนี้เป็นหอยนะครับหอยแครง อาหาร ญี่ปุ่นก็มี อ๋ออันนี้เป็นหมูทอดนะครับ หมูทอดปลาร้านะครับ โอ้40 บาท50 บาทแล้วแต่ โอ้ยด้านนี้ก็มี เคบับ ลองไปดูด้านนี้ด้านนี้เป็นเกี๊ยวซ่าทอดนะครับ โอ้ มีเป็นแซลมอนย่างด้วย โอ้เยอะมากเลยของกิน ด้านนี้ขนม เบื้องนะครับ ขนมเบื้องชุดละ40 บาทนี่น้ำผลไม้ปั่น เดี๋ยวเราค่อยมาเดินดูน้ำผลไม้ปั่นกัน นู่นด้านนู้นก็มีนะด้านนู้นมีไอติมผัดด้วยไอติมผัดมีแบบขนม นี่ร้านกุ้งถังนะครับ อ๋อ เขามีร้านกุ้งถังอะไรอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูซอยนี้ซอยนี้มีแบบซูชิด้วย10 แถม 1โอ้ ด้านนี้เป็น อกไก่ปีกไก่ น่ากินมากบาร์บีคิว อ๋อ ด้านนี้ โอ้ยยำแหนม อ๋อมันก็จะมีแบบบางร้านที่อาจจะไม่ได้เปิดนะครับก็มีแบบร้านเปิดบ้างร้านไม่เปิดบ้างอันนี้ร้านยำนะครับ ร้านยำร้าน อันนี้ปลาแซลมอน อืม อ๋อด้านหลังก็อาจจะมีแบบร้านเปิดไม่เปิดนะเนี่ย อันนี้เป็นแบบร้านอาหารอีสานนะครับ น่ากินร้านส้มตำอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวลองไปดูด้านใน นี่เขามีแบบ ให้ดูเมนูก่อน เมนูร้านนี้เยอะแยะเลยตับหวานอะไรเงี้ย80 บาท ไปลองดูด้านนู้นดูด้านนู้นดีกว่าว่ามีอะไร โอ้ มีมะม่วง มีเป็น เกี๊ยวกุ้งโอ้นี่กุ้งก็มี กุ้งหัวแก้ว180ปลาเผา โอ้ปลาเผา160นะครับ นี่อะไรอีก อันนี้เป็นไข่ เสียบ ไข่เสียบไหม ไข่เสียบไหมนะครับนี่ไปด้านนี้กัน โอ้ขนม โอ้ปลาหมึกตัวใหญ่มาก6 แถม 1 10 แถม 2นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านไข่ปลาหมึกนะครับ น่ากินอะ อันนี้อะไรอะขนมฝักบัวขนมฝักบัวเล็กๆนะครับชุดละ30 บาท ผัดไทยก็มี โอ้ยทุกคน ของกินเยอะอยู่นะ ถ้าใครมาก็มาด้วยรถไฟฟ้าได้นะครับรถไฟฟ้า MRT สถานีบางยี่ขันเดินลงมาประตูหนึ่งนะครับก็จะมาเจอกับตลาดเลยเนี่ยอันนี้แบบขนมหวาน เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู โอ้นี่ของทอด ร้านของทอด ร้านยำร้านของทอดร้าน กุ้งหัวแก้ว โอ้กุ้งเผา180นะครับมีหอยมีกุ้งร้านยำในรถไฟฟ้าไปละ เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับของ ตลาดอินดี้นะครับ โอ้เนี่ยคนก็เยอะร้านค้าก็เริ่มมาเปิดเยอะขึ้นแล้วนะครับสามารถที่จะมา ซื้อสินค้ามาช้อปปิ้งมาซื้อของกินได้เลย ร้านน้ำปั่นนี่ โอ้ร้านน้ำปั่น พาไปดู อันนี้มีอะไรซอยนี้ อุ้ยเฉาก๊วย อันนี้แบบเป็นแบบ โอ้ ของทอดนะทุกคน อ๋อร้านค้าช่วงนี้เขาก็อาจจะมีหยุดบ้างนะ มีหยุดบ้างมีอะไร ก็แล้วแต่ว่าแบบร้านไหน จะหยุดนะเขาก็ปิดร้านมา <laughs> วันนี้ของเล่น ไปเดินดู นี่อุ้ยปลาหมึกก็มีปลาหมึกก็มี เดี๋ยวเดินไปดูด้านหลัง เนี่ยอีกซอยหนึ่งก็จะมีของกินเยอะอยู่ โอ้ร้านแบบว่าเปิดเพลงเสียงดังอยู่นะ โอ้นี่ ซอยนี้มาดูซอยนี้โอ้นี่ของนึ่งหมูนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่ากิน เนี่ย โอ้ น่ากินมากมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบ ลูกชิ้นเผาอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นร้านยำนะครับ แซลมอนก็มีเนี่ยแซลมอนสด ข้าวหมกไก่นะครับ ข้าวหมกไก่ในหัว อ่ะ ก็ น่าจะเดินพาชมประมาณนี้นะเพราะว่าตลาดเขาก็ประมาณนี้นะทุกคนก็จะมีของขายมี ของกินส่วนมากก็จะเป็นแบบอาหารการกินทั่วๆไปนะครับเนี่ยร้านยำร้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่ โอ้นี่แบบ ยำกุ้งยำแซลมอนยำไข่แดง ยำปูม้า กุ้ง ของทอดซูชิ ไป ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไปหาซื้อของกินแล้วก็จะกลับไปที่รถไฟฟ้าเลยนะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่พาเดินชมนะครับ อาจจะไม่ได้พาเดินชมซอยสุดท้ายนะซอยสุดท้ายก็จะเป็นแบบว่าเป็นร้านเครื่องดื่มนะครับ นี่เลย โอ้ ตลาดก็กว้างพอสมควรนะตลาดอินดี้นะครับ ไป เดี๋ยวเดินทางกลับ